เขามีความรู้สึกรำคาญบ้างหรือเปล่านะคะ ในตอนที่คุณทักไปหาเขานะวันนี้นะคะมาพบกับแม่witchwishนะคะ ใครผ่านมาเจอช่องแม่ก็จะตรงแค่เท่าไหร่ 20% นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกต้องตรงทั้งราศีและวันนะคะ จะมีโอกาสตรง 80 ไปเลยค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 5 นะคะ ลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 9 นะคะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันค่ะ เกิดวันลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะพฤษภกับมังกร คนเกิดลัคนาราศีเมถุนนะจ๊ะ หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะจ๊ะ ตรงแค่ 20 เธอ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ จะมีลิงก์ที่ 2 ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะคะ ที่เป็นรูปตัว M จะสามารถจองได้ค่ะ แบบปกติรอ 1 วันแบบด่วนรอ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเนาะมาดูซิว่าเขามีความรู้สึกรำคาญคุณบ้างไหมเวลาที่คุณทักไปหาเขานะคะรำคาญเนี่ยขอให้ไพ่แย่มากกว่าไพ่ดีนะอ่ะเวลาที่เราจะดูดวงอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะกำหนดเอาไว้ได้เลยนะคะ ว่าโอเคเราจะมี criteria อะไรในการดูดวงนะคะ แม่ก็สอนดูดวงด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้รายละเอียดนะคะ กดมาที่หน้าแม่กดลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ค่ะ แบบสดราคาจะแรงหน่อย แต่แถมไพ่ยิปซีไปแล้วแถมการปั้นช่องนะคะ ส่วนแบบไม่สดนะคะ แบบแห้งนะคะ เรียนได้ทันทีเถอะ2ใบเทา มีโปรเดาย้าย 16 ใบแดงด้วย ถามพี่แอดมินเอานะคะ ที่หน้าแม่อ่ะมาดูซิอู้รำคาญหรือเปล่าเอ่ย ได้ The Devil นะคะ ได้อะไรเอ่ย ได้ Four of Cups นะคะ Queen of Wands เธอ ได้อะไรเนี่ย Five of Swords นะจ๊ะ ได้ The Moon เธอ ถามว่ารำคาญไหม เธอฉันต้องตอบกับเธอตรงๆแล้วนะ เขารำคาญค่ะ ไม่ใช่อะไรนะ เขาคิดว่าเธออะมาอ่อยมาหว่านเสน่ห์มากเกินไปเธอ การที่เธอทำแบบเนี้ย เธอไม่ได้ทำกับเขาแค่คนเดียวแน่ๆ เขามีความรู้สึกแบบนั้น มันเลยทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็มีความรำคาญค่ะ ว่าแบบ เฮ้ย ตัวเธออะก็ดูดีมีเสน่ห์อยู่แล้วอะเธอทำไมชอบมาเล่นกับหัวใจเขา ถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาลึกๆอะนอกจากจะรำคาญแล้วนะ เขายังคิดว่าเธอเป็นคนขี้อ่อยนะจ๊ะ แล้วเธอเองอะอาจจะแบบเป็นแค่คนที่ชอบบริหารเสน่ห์ก็ได้ อาจจะไม่ได้มีความจริงจังจริงใจอะไรกับเขานะ เวลาคุยกับเธอเนี่ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่ดูแบบ bad bad ร้ายๆเธอนะในสายตาค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเห็นว่าเธอเป็นคนที่ seductive สูงมาก มี energy ในการที่แบบดึงดูดคนค่อนข้างที่จะสูงรุนแรงมากๆนะคะ เขาก็เลยคิดว่าแบบการเข้าไปอยู่ใกล้เธอเนี่ย มันดูไม่น่าไว้วางใจเธอ เธออาจจะแค่อ่อยแล้วก็แบบเทเขาก็ได้ ยังไม่ได้มีความจริงใจ ดูเหมือนแบบกำลังล่าเหยื่ออยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกรำคาญค่ะว่าแบบบริหารเสน่ห์อะไรมากมายก่ายกองอะเธอ เขาไม่อยากคุยกับเธอเยอะ เดี๋ยวมันจะติดกับเธอนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ เขามองเธอว่าเธอเป็นคนที่แบบ red flag ดูอันตรายอะไหนดูสิ เขารู้สึกไงกับเธอบ้างตอนนี้ Empress จ้า เธออาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคโดนใจเขานะ Five of Pentacles นะคะ Three of Wands จ้ะ The Wheel of Fortune จ้ะ Six of Cups ฉันอยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาเบื่อมากๆรำคาญมากๆเลยอะ คือตัวเขาเองอะไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนหรือว่า พยายามที่จะแบบไม่สนใจเธอหรือว่าไม่คุยกับเธอมากขนาดไหนอะ ใจเขาอะยิ่งคิดถึงเธอมากนะ รู้ปะ คือเขาย้อนแย้งในตัวเอง คือเขาไม่อยากชอบเธอค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจุดหมายปลายทางเนี่ย เธออาจจะเทเขาหรือว่าเธออาจจะให้เขาเป็นตัวสำรองในความสัมพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นอะเขารู้ position เขาดี แต่เขาชอบเธอมาก เพราะว่าเธอเป็นคนที่ตรงสเปคอะ ตรงสเปคโดนใจเขามากๆเลย เขาคิดว่าถ้าเขาแบบได้ commit กับเธอชีวิตเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะหยุดเหมือนแบบ ทำให้เธอหยุดอยู่กับเขาได้แค่คนเดียว get ปะเขามีความรู้สึกแบบนั้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเธอแบบมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ดูแลคนเก่ง เป็นคนที่บริหารเสน่ห์ดี เป็นคนที่เซ็กซี่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เป็นผู้ให้ มีคนเข้าหาเธออยู่ตลอดเวลาเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะเธอ เพราะฉะนั้นอะตัวเขาอะไม่ไหวกับการที่จะต้องมานั่งหวาดระแวงในทุกๆวัน get ปะคือถ้าเธออยากจะให้เขาแบบรู้สึกไม่รำคาญเธอ รู้สึกดีกับเธอมากกว่านี้เธออาจจะต้องมีความ introvert ไม่ต้องอัธยาศัยดี ไม่ต้อง friendly มากนะจ๊ะ แล้วตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าตัวเขาอะได้รับการดูแลจากเธอเท่ากันกับทุกๆคนเลย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเขาจะพิเศษกว่าใครเลย เพราะฉะนั้นนะเขาไม่อยากจะตกอยู่ในสภาวะที่แบบไม่ใช่ผู้วิเศษนะเธอ ไม่ใช่คนของใจอะไม่ใช่คนที่แบบพิเศษอะไรขนาดนั้นอะเขาก็เลยยังไม่แบบ ไม่กล้าให้ใจเธอเยอะ แต่จริงๆเขาชอบเธอมากเลยนะ โอเคนะคะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ
คุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนให้เข้ามาจีบคุณนะคะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนโสดสนิทนะคะ คนที่มีคนคุยนะจ๊ะ คนมีแฟนแล้วนะคะ ดูได้หมดเลยนะจ๊ะ สถานะที่ดูไม่ได้ก็คือพวกคิดเยอะคิดมากอะเธอแบบกลัวกลัวแฟนเธอจะจับได้อะไรแบบเนี้ยอะอะไรที่มีวิตกจริตค่อนข้างเยอะนะคะ ปัดข้ามไปเลยนะจ๊ะ อาจจะไม่ใช่ energy ของเธอนะจ๊ะอะวันนี้นะคะ ใครอยากรู้บ้างจ้าว่าเธอกำลังดึงดูดใครนะคะ เข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ แล้วจะเข้ามาตอนไหนนะจ๊ะ เหมาะมากที่สุดเลยสำหรับคนโสดแบบแห้งเหี่ยวนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่ตรงแค่ 20 ค่ะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ตรงแค่อ่ะตรงไป 80%นะจ๊ะนะ ต้องตรงทั้งราศีนะคะ และวันข้างในด้วยนะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลข 3 นะคะ ลงท้ายด้วยเลข 1 เมษสิงห์ธนู ลัคนาราศีสิงห์ลงท้ายด้วยเลข 4 เมษสิงห์ธนู ลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะพฤษภกันมังกร คนเกิดวันอังคารค่ะ ลงท้ายด้วยเลข 2 พฤษภกันมังกร ลงท้ายด้วยเลข 4 นะคะ มิถุนตุลกุมนะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้ ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ เธอจะสามารถดูดวงกับดิฉันได้ หรือเธอจะสามารถเรียนกับดิฉันได้ด้วย แบบสดแม่แถมไพ่ยิปซีไปค่ะ ส่วนแบบแห้งเรียนได้ทันทีไม่ต้องรอตารางนะคะ 2 ใบเทา มีโปรดาวย้ายถามพี่แอดมินด้วยนะคะว่าโปรดาวย้ายเนี่ยมีมาถึงหนูไหมคะนะคะอ่ะได้16ใบแดงไปเลยนะคะสำหรับแบบแห้งนะคะพิเศษนะไหนดูซิ อ่ะดึงดูดใครเหรอเธอฉันว่านะเธอดึงดูดแบบชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าเป็นคนที่ อยู่ในสายแบบเรียนหมอนะคะแพทย์ประกันนะคะอ่ะไอทีนะคะ tech สาย tech อะไรแบบนี้นะคะจะดึงดูดเป็นพิเศษแต่ฉันว่าเป็นแบบต่างชาติแน่ๆที่จะดึงดูดนะในช่วงนี้นะคะเธอดึงดูดคน toxic ด้วยเนี่ยเธอนะเธอดึงดูดคนคิดเยอะคิดมากค่ะแล้วก็ดึงดูดคนที่แบบเขากำลังอกหักมาใหม่ๆเธอแบบหมาดๆเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบอ่ะชอบตื่นในเวลากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเธอดึงดูดคนแบบนี้ต่อมานะคะเธอดึงดูดคนที่อายุมากกว่าเธอค่ะคนคนนี้อาจจะแบบถึงแม้ว่าเขาจะคิดเยอะคิดมากแต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้บ่นชอบสอนนะคะคนนี้จิตใจดีนะคะแต่ตัวเขามี safe zone ค่อนข้างที่จะสูงเธอเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกจาก safe zone เท่าไหร่ทำอะไรแบบไม่ค่อยมีความเสี่ยงอะเธอคนคนนี้จริงๆอะเป็นที่รักของเพื่อนนะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่เส้นสายดีมากเขาอาจจะแบบค่อนข้างเด่นค่อนข้างดังนะคะในสายงานของเขาหรือว่าสายการเรียนที่เขาอยู่นั่นเองนะมีแต่คนแบบนิยมชมชอบนะคะมีแบบมี back ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารเธอแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเธอฉันจะบอกให้ว่าคนคนนี้มีนิสัยบางอย่างอะที่มันแบบเหมือนเธอมากๆเธออาจจะมีแบบนิสัยแปลกๆบางอย่างอย่างเช่นอะไรดีอะอย่างเช่นตัวเธอเองนะคะเวลาอยู่ใกล้คนรักเนี่ยเธออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอเขาห่างไปเธอก็จะคิดถึงอะไรประมาณเนี้ยหรือว่ายิ่งชอบยิ่งทำตัวห่างเหินอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะมีจริตจากการคล้ายๆเธอนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าแล้วเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่คะแม่แล้วเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่คะแม่ อ่ะเดี๋ยวแม่บอกช่วงเวลาให้นะคะแบบคร่าวๆนะเธอส่วนใครที่แบบอยากเรียนดูดวงกับแม่นะคะกดที่หน้าแม่นะคะลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอมีแบบสดกับแบบแห้งเธอไปอ่านเอารายละเอียดนะจ๊ะ อ่ะเร็วสุดนะคะฉันให้อยู่ในเดือนมิถุนาวันลงท้ายด้วยเลข4นะคะช้าสุดนะคะในปีนี้แหละเดือนกันยายนนะคะลงท้ายด้วยเลข9นะจ๊ะอ่ะชอบไหมถ้าชอบนะคะพิมพ์คำว่าวิดวิดนะคะถ้าใครหาเจอแล้วนะคะพิมพ์บอกแม่ด้วยนะ